สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามอาจารย์ฉุยฉายเป็นเลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับ ก็ลองไปติดตามกันว่าเพิ่นได้ตัวใดมาแก้มือใหม่นะครับ เพิ่นว่าขาดมาหักแล้วนะครับ ลองไปติดตามกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ หมอครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับอาจารย์
เออ ได้ยินชัดแล้วบัดนี้
ชัดแล้วนะครับเนาะ
ฝนตกที่หมอ อยู่บ้านผมฝนตกเลย
เด้ ของผมก็กำลังรินครับ
แต่นี่กำลังริน เอามาแต่เมื่อคืนพุ้นละ
เด้ กำลังรินคือกันอาจารย์
เออ กำลังริน แต่ว่าผมคิดว่าหมอคือสินั่นนึง อยากเอาไปให้แต่เนิ่นๆ จักหน่อยเนาะ ก็เป็นของต่างประเทศหมอ
ต่างประเทศก่อนบ่ครับ
ครับ ของต่างประเทศ เพราะว่าของอันบ้านเฮาผมให้หมอนี่ยังเหรอ
ยังครับผม
ให้แล้ว ให้แล้วล่ะของบ้านเฮานั่น
แม่นบ่
เออ ให้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว เพราะว่าของบ้านเฮาผมให้ไปแล้ว ว่าแม่นวิ่ง 1 กับ 9 นี่ล่ะ ให้แล้วล่ะ ให้แล้วล่ะ นี่ผมมาร์กไว้อยู่
แม่นบ่ เดี๋ยวผมหาก่อนเด้ออาจารย์เด้อ มันอยู่คลิปใด
โอ้ย ผมเขียนไปอยู่นี่
เจ้ แม่นผมจะเดาบ่เนาะ
ฮะ
แม่นผมจะเดาติ
ตาคนๆ เบิ่งเด้อ คันแม่นเอาแล้วมันก็ต้องอยู่ ต้องได้บันทึกไว้ล่ะ ทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าเขียนไว้อยู่
ครับ ครับ เดี๋ยวลองหาก่อนเนาะ เอาต่างแดนก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ว่าแม่นผมให้วันมื้อวานนี่ ผมอยู่จังไดนี่ล่ะ
นะครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้ออาจารย์เด้อ
อันนี้เป็นของต่างแดนเด้อหมอเด้อ
ครับ เป็นวันที่ 1 เนาะอาจารย์เนาะ
ของต่างแดนวันที่ 1 มันออกโต๊ดสองต่อแล้ว เฮาก็เอาแต่ของไทยของลาวเฮาล่ะหมอ
ครับ
เออ โต๊ดสองต่อแล้วนี่มื้อนี้
โอ้ มันเล่นได้ทั้งไทยทั้งลาวอาจารย์
อ๋อ วันที่ 1 บ่ายๆ เฮาก็เอาของไทยเฮาแล้วซะก่อนเนาะ ก็ค่ำมาจักหน่อยบัดนี้ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มเฮาก็ได้ของลาวตัว
ครับผม
เออ แต่ว่างวดว่างหันให้ไปก็ของไสล่ะ ของบ้านเฮาเนาะ เบิ่งของเก่าก่อน ผมก็เป็นหลงๆ อยู่ ของเก่าที่งวดที่ให้ไปว่างหันมันมี ผมให้วิ่ง 5 กับ 6 ได้เนาะหมอเนาะ
ครับผม
ให้วิ่ง 5 กับ 6 นี่เบิ่งดู เลขมันหนีปานใดเนาะ มันหนีบ่อยากให้มันมีตัวเนาะ ผมก็จับไว้อยู่ ก็จับพวกนี่ละ 26 16 ไปหมู่นี่ละ 56 แต่ว่าเลขมันผัดออกเป็นจังไดล่ะ 89 76 ขึ้นไปพุ้น
ครับผม
เออ ก็เลย เดี๋ยวนี้ก็คือเขาแต่เลขวิ่งนั่นแหละเนาะหมอเนาะ
ครับผม
เที่ยวใหม่บัดนี้หมอเอามื้อนี้ว่าวันที่ 1 เฮานี่ล่ะ
ครับ
โชคต่อเด้อ โชคทั้งของบ้านเฮาทั้งของบ้านเพิ่นเนาะหมอเนาะ
ครับ โชคสองต่อ
โชคสองต่อ อันเอาไปรอดเนาะหมอเนาะ
ครับผม
วิ่ง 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 วิ่งในวันที่ 1 ของต่างแดนเนาะวิ่ง
ครับผม
วิ่ง 3 กับ 4 หมอ
ครับ
3 กับ 4
บนล่างบ่ครับ
เออ บนล่างนำกันคือเก่าหั่นล่ะ
ครับผม
ผมเน้นหนัก 3 เด้อหมอเด้อ
ครับ
เน้น 3 เดี๋ยววงกลม 3 นั่นล่ะ บัดนี้จับคู่ 43 53 จับคู่ 43 แล้วก็ 53 แล้วก็ 54 แล้วก็ 63 เลขสี่ชุดนี่ล่ะหมอ
ครับผม
ตัวเด่นมาแล้ว วันนี้ผมสิเน้นให้เด้อ เน้นให้สองชุดเด้อ
ครับ
53 กับ 54 วงกลม 53 กับ 54 นี่ล่ะ บาดนี้เอาตัวกันเนี่ยหมอจักสองชุด
ครับผม
ตัวกัน ตัวกันนี่ เอา 68 ตัวที่สอง 79 หมอ
ครับ
หมอวงกลม 68 นี่ล่ะ ผมแน่ตัวกันเด้อ เฉพาะตัวกัน เน้นตัวกัน 68
ครับ
บาดนี้เอาสามตัวนะหมอเนาะ
ครับผม
สามตัว มี 433
ครับ
433 แล้วก็ 354
354 นะครับเนาะ
ครับ 354 เอาอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยหมอ เลขสามตัวเนี่ย เอาอีกสักชุดหนึ่งเป็นสามชุดเนาะ 663 หมอ
663
663 อันในเลขสามตัวนี่หมอวงกลมเน้นตัวนี้เด้อ ตัว 354 เด้อหมอเด้อ
ครับผม 354 นะ
ครับ 354 กะคุณหมอทวนเบิ่งดู เบิดแล้วได้
ครับ เดี๋ยวทวนแล้วนะครับผม
ทวนเบิ่งดู
นะครับ กะสิมีนะครับ อาจารย์ชูชัยให้มาเด้อนะครับ กะสิมีเลขวิ่ง 3 นะครับ กับ 4 บนล่างนะครับ แต่ว่าตัววงเพิ่นให้วง 3 นะครับ
ครับ
ส่วนเลขสองตัวสี่คู่ให้มามี 43 53 54 63
ครับ
ตัวกันมามีสองตัวคือ 68 กับ 79
ครับ 68 79 เน้น 68 เนาะ
ครับ เน้น 68 ส่วนสี่ตัวหลักนี่ให้มา 53 กับ 54
ครับ
นะครับ ส่วนเลขสามตัวนี่มี 433 354 663 เด้อนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถูกต้องเนาะอาจารย์
เน้น 354 เด้อหมอเด้อ
เน้น 354 นะครับเนาะ
เน้น 354 เลขสามตัวนั่นคือเอฟซี คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อกันอยู่ แต่ว่าบางหันเลขมันไปถืกอยู่พุ่นน่ะมาหรือจังใด เพราะว่าผมให้ไปมันมีเลขไอ้ มันแม่นไปถืกเลขล่างของทางอุบลอยู่ได้หมอ
ทางอุบล 25 นะครับเนาะ
เพราะว่าผมให้ไปมันมีเลขกัน
25 นะครับ
นะหมอ
ครับ 25 ออกข้างหน้าเนาะ
ว่าทางอุบล ทางบุญเขานั่นนะ
ครับ ทางอุบลเขาเล่นตัวหน้านะครับเนาะ
เออ มันถืกเขาทางหน้าได้เป็นเลขล่างเขานะ
ครับผม
เออ ก็ถือว่าถืกทางพุ้นละวะ คันมีเอฟซีอยู่ทางพุ้นเพิ่นจับเพิ่นหยิบเพิ่นก็อาจจะถืกอยู่ดอก
ครับ
ได้เลขเนาะหมอเนาะ
ครับผม
แต่ว่าทางเฮานี่มันก็บ่มาซะเลขล่างทางเฮาน่ะนะ เลยถือว่าหลุดไปเที่ยวนี้เอาไหมล่ะหมอ คือว่าที่เขาอยู่ดอก
ครับผม ขอให้มีโชคเด้อนะครับ สำหรับอาจารย์
เอฟซี ขอมาเบิ่งก็ขอโทษหลายๆ เด้อ งวดว่าหั่นจับให้บ่ถืกเนาะ มันหลุดมันหลุยไป
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็คิดว่าจะเฮงปังอยู่ดอก โตดสองต่อเด้อ เอาทั้งไทยทั้งลาวเด้อ ไทยเฮานั่น ในงวดนี้ล่ะ ให้เฮงปังๆ มันมีโอกาสแล้ว
ครับ
เลขออกนำกันในงวดมื้อเดียวสองอย่างเนาะหมอเนาะ
ครับผม
เออ เพิ่นถือห่อเงินมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเด้อ จับเอาเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอให้ได้สู่ผู้ทุกคน ขอให้ร่ำให้รวย โชคดี สวัสดีครับขอให้โชค
ครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม ที่แบ่งปันเด้อนะครับ แต่เอฟซีทางช่องหมารวยรวยนำเนาะ สำหรับอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ ก็ลงให้ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้รับชมเด้อนะครับ อาจารย์ฉุยฉายให้ตัวใด ก็ลองไปติดตามรับชมกันนะครับ เลขเพื่อนบ้านฝั่งลาวนะครับเนาะ ให้มาบ่หลายคู่ เออ ให้มากอะ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่ง มักนำเพิ่นบ่นะครับ ก็มีวิ่ง 3 นะครับ กับ 4 บนล่าง ให้วงกลม 3 เนาะ ส่วนเลขสี่ตัว เลขสองตัวสี่คู่นะครับ มี 43 53 54 63 นะครับ ตัวกัน 68 79 นะครับ ชุดวงให้มาวง 53 54 แล้วก็ 68 นะครับ ส่วนสามตัวเนี่ยให้มา 433 354 663 นะครับ ให้วงคือ 354 เด้อนะครับ ก็ขอให้โชคให้หมานนำอาจารย์ฉุยฉายเด้อนะครับ หมารวยกะพาแก้มือกับอาจารย์ใหม่เนาะ ขอให้โชคให้หมานกันสุผู้สุคน ขอบคุณอาจารย์ฉุยฉายหลายเด้อนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางดีมาฝากพี่ฝากน้องฝากเอฟซีนะครับ ให้รวยยกช่องกันเด้อนะครับ โชคๆ หมานๆ สุผู้สุคน เอาสั่นแล้วครับผม ขอบคุณอาจารย์ฉุยฉาย สวัสดีครับ